สวัสดีครับ ช่วงนี้นะครับ เนื่องจากภาวะของโรคระบาด และก็พิษของเศรษฐกิจ ทั้งระดับมหภาคมาสู่ระดับจุลภาค และเข้าสู่ประเทศไทยของเรา เราจะพบว่าข่าวเศรษฐกิจ คนตกงาน โรงงานบริษัทต่างๆ ปิด หรือลดจำนวนพนักงานเป็นเรื่องที่ปกติ แต่มันไม่ปกติสำหรับบุคคลที่ถูกกระทำ หรือบุคคลที่ถูกลดเงินเดือน หรือแม้กระทั่งบุคคลที่ไม่มีงาน แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าสังคมเราจะสามารถดำเนินไปได้ ก็เพราะว่าเราจะต้องมีน้ำใจซึ่งกันและกัน และนี่จึงเป็นคำตอบสำหรับคนทุกๆคนไม่ว่าจะนับถือศาสนาใด หัวข้อภาวนาในเช้าวันนี้ก็คือ ข่าวน่าชื่นใจ มาจากอิสยาห์บทที่ 58 ข้อ 7 ถึง 11 อิสยาห์บทที่ 58 ข้อ 7 ถึง 11 ผมจะขออ่านข้อที่ 10 ถึงข้อที่ 11 นะครับ ถ้าเจ้าทุ่มเทชีวิตของเจ้าแก่คนหิว และให้ผู้ถูกข่มใจได้อิ่มใจ แล้วความสว่างจะโผล่ขึ้นแก่เจ้าในความมืด และความมืดคลุ้มของเจ้าจะเป็นเหมือนเที่ยงวัน และพระเจ้าจะนำเจ้าอยู่เป็นนิจ และให้เจ้าอิ่มด้วยของดี และกระทำให้กระดูกของเจ้าแข็ง และเจ้าจะเป็นเหมือนสวนที่มีน้ำรด เหมือนน้ำพุที่น้ำของมันไม่ขาด เรื่องราวในวันนี้นะครับ ผู้หญิงคนหนึ่งเธอบอกว่าเวลาครอบครัวของเธอวางแผนการท่องเที่ยว เธอมักจะเสนอให้ไปทางตอนเหนือของประเทศเปอร์โตริโก ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเธอ ครั้งหนึ่งพวกเขาก็คือเธอกับครอบครัว ก็ได้ไปที่นั่นตรงกับนิทรรศการศิลปะหัตถกรรม เธอพบว่าที่นั่นมีหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะ การจำหน่ายสินค้าต่างๆ และบรรดาดนตรีที่บรรเลงออกมาเป็นเพลงพื้นเมือง และในเวลานั้นครับ ลูกสาวของเธอก็ยืนเข้าแถวรอซื้ออาหารกลางวันอยู่ และขณะนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น ท่าทางไม่ค่อยน่าจะปกตินักนะครับ ผู้หญิงคนนี้แต่งตัวพรุงพลังเข้ามาใกล้ และดูเหมือนว่าเธอจะพูดจาไม่รู้เรื่อง บรรดาคนที่อยู่ที่คิวของร้านนะครับ รอซื้ออาหารก็พากันค่อยๆออกห่างจากผู้หญิงคนนี้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจครับ เจ้าของร้านหยุดทำงานและเข้าไปหาผู้หญิงคนนั้นอย่างสุภาพ และถามเธอด้วยความเมตตาว่าเธอชอบกินอะไร หลังจากนั้นเขาก็รีบนำอาหารจานใหญ่มาให้แก่ผู้หญิงคนนั้นด้วยใจเอื้อเฟื้อ ลูกสาวของผู้หญิงคนนี้จึงหันมาด้วยน้ำตาคลอเบ้าพูดกับแม่ของเธอว่า หนูได้เห็นและได้ยินเรื่องที่น่าชื่นใจที่สุดในชีวิตแล้ว เรื่องนี้ทำให้หนูตาสว่าง และช่วยให้เปลี่ยนทัศนะของหนู หนูอธิษฐานขอให้ได้มีโอกาสถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า ด้วยการแสดงความเมตตาต่อผู้อื่นอย่างนั้นด้วย นี่จึงเป็นสิ่งที่ย้ำเตือนเรานะครับ ทั้งจากพระวจนะและภาพที่เราได้เห็นที่เกิดขึ้นระหว่างการรอรับประทานอาหารอยู่ว่า พระเจ้าทรงต้องการสิ่งใดจากชีวิตของเรา คนรอบข้างเรา สังคมต้องการสิ่งใด ในเช้าวันนี้เราจะอธิษฐานเผื่อผู้ที่ดูแลเฝ้าระวังเรื่องสุขภาพจิต ข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ แม้ในยามที่หลายๆพื้นที่หลายๆคนมีความทุกข์ยากลำบาก บางคนต้องต่อสู้กับโรคระบาด บางคนต้องต่อสู้กับภาวะที่ขาดเงิน ขาดอาหาร หรือขาดแม้แต่กำลังใจ แต่ข้าพระองค์ทั้งหลายยังมีบางสิ่งบางอย่างที่พอจะเลี้ยงชีวิตอย่างพอเพียง และในเวลาเดียวกัน โปรดสอนและโปรดเร่งเร้าให้ข้าพระองค์รู้จักที่จะสำแดงความเมตตาแก่ผู้อื่น คือคนที่ไม่มีโอกาสเหมือนกับข้าพระองค์ เหมือนดังที่องค์พระเยซูคริสต์ได้ทรงโปรดเมตตากระทำแก่ข้าพระองค์ด้วย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน สุขภาพจิตเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ดังนั้นทางคณะสตรีคริสตจักรธรรมประทีปจึงขอเชิญชวนทั้งสตรีผู้ที่สนใจบรรดาสมาชิกคริสตจักรได้เข้าร่วมการฟังบรรยายนะครับ เรื่องของโรคซึมเศร้าที่คริสตจักรธรรมประทีปในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้เวลา 12:30 น.บรรยายโดยนายแพทย์ปิติอินทพันธ์นะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าร่วมงานได้ หรือสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานคริสตจักรธรรมประทีปโทรศัพท์ 053-304-019 ครับผม และวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณหน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์สำหรับหนังสือห้องชั้นบนที่เราทั้งหลายได้ใช้หนุนจิตชูใจตลอดเวลาทั้งตั้งแต่เริ่มนะครับโควิด -19 มาจนถึงปัจจุบันนี้ ผมเชื่อว่ารายการของเราจะเป็นประโยชน์กับท่านทั้งหลายไม่มากก็น้อยนะครับ และอยากให้กำลังใจเราไม่ยากครับ เพียงกดไลค์กดแชร์หรือแม้กระทั่งคอมเมนต์ให้กำลังใจเราใน Facebook หรือว่าในช่อง Channel YouTube Wittawat Thamma ใครยังไม่ได้กดติดตามขอเชิญเลยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่าน สวัสดีครับ